นะครับสวัสดีนักเรียนชั้นป .3 นะครับทั้งป .3/1 แล้วก็ป .3/2 นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนในส่วนของการบวกจำนวนนะครับ การบวกจำนวนก็คือทั้งการบวกจำนวน2จำนวนแล้วก็จำนวน3จำนวนจริงๆแล้วทั้งจำนวน2จำนวนแล้วก็จำนวน3จำนวนนะครับนักเรียนก็ได้ทำแบบฝึกหัดแล้วก็ส่งให้ทางครูตัดดูนะครับ ต้องขอชื่นชมในความตั้งใจและก็ความพยายามของนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับในวันนี้นะครับทางครูตัดก็จะให้นักเรียนฝึกทำทั้งการบวกจำนวน2จำนวนแล้วก็การบวก3จำนวนนะครับเพื่อวันที่14มาเจอกันก็จะให้นักเรียนฝึกทำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับทำลงในแบบฝึกหัดของเรานะครับเรามาดูข้อที่1เลยนะครับเป็นการบวก2จำนวนนะครับก็คือ 23,537 บวกกับ 35,709 นะครับเหมือนที่ครูตัดบอกครับเราการที่เป็นตัวตั้งหรือตัวบนไม่จำเป็นต้องเป็นตัวมากนะครับเราแล้วแต่โจทย์เลยโจทย์ให้มาแบบไหนก็เป็นแบบนั้นได้เลยหรือถ้านักเรียนจะเอา 35,000 ขึ้นก่อนได้ไหมได้ครับเพราะการบวกมีสมบัติการสลับที่ครูตัดจะเน้นย้ำเยอะสำหรับสมบัติการสลับที่มีกี่เครื่องหมายครับ มี2เครื่องหมายคือเครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายคูณนะครับข้อนี้ 23,537 บวกกับ 35,709 ครูตัดขออนุญาตไม่สลับนะครับเอาตามโจทย์เลยก็เริ่มเขียนครับ เลข2เว้น1นิ้วเอา1นิ้วชี้ของเราขึ้นมาทาบไว้เลยนะครับทาบไว้เว้นไว้ 3,537 บวกกับ เท่าไหร่ครับ บวกกับ 35,709 เริ่มตั้งแต่ตัวหน่วยครับ 9 0 หลักร้อยเลข 7 หลักพันเลข 5 หลักหมื่นเลข 3 ขีดเส้นใต้1เส้นครับ โอ้เส้นเอียงไปนิดนึง ปึ๊บคราวนี้ก็เริ่มบวกตั้งแต่หลักหน่วยครับบวกตั้งแต่หลักหน่วยก็คือเลข7กับเลข9บวกกันเอาใครไว้ในใจครับ การเอาใครไว้ในใจแล้วแต่นักเรียนนะครับว่านักเรียนจะเอา7ไว้ในใจหรือ9ไว้ในใจแล้วแต่นะครับแต่โดยของครูตั๊ดโดยส่วนมากจะเอาตัวมากไว้ในใจนะครับก็คือเอาเลข9ไว้ในใจนับเพิ่มมา7นิ้วนะครับ เอาเลข9ไว้ในใจนับเพิ่มมา7นิ้วเอา9ไว้ในใจ9 10 11 12 13 14 15 16นะครับ16ก็ตั้ง6ทด1นะครับตั้ง6ทด1ต่อมาเอา3บวก0ครับ3บวก0ได้3บวก1เป็น4ครับ ต่อมาหลักร้อยครับ5บวก7เอาใครไว้ในใจครับเอา7ไว้ในใจเพิ่มมา5นิ้วครับ7ไว้ในใจ7 8 9 10 11 12 12นะครับตั้ง2ทด1ครับ ต่อมาเอาใครบวกกันครับเอา3บวก5เอา3บวก5เอา5ไว้ในใจ5เพิ่มมา3นิ้ว5 6 7 8คนนี้ตอบ8เลยไหมครับไม่ตอบ8นะเพราะมีตัวทดอยู่อีก1 8บวกอีก1กลายเป็น9ต่อมา2บวก3ได้อะไรครับ2บวก3ได้5โอเคได้คำตอบแล้วเดี๋ยวแก้ตรงนี้นิดนึง ได้5นะครับ ขีดเส้นใต้ขีดเส้นครับ2เส้น โอเค นะครับลากยากเหลือเกิน อ่านไม่ค่อยตรงนะ โอ้ยแก้ดีกว่า นะครับ แป๊บหนึ่งนะเราก็ขีดเส้นใต้2เส้นเพราะว่าทำไมถึงขีด2เส้นครับเพราะเป็นคำตอบสุดท้ายเราก็ต้องขีด2เส้นขีด2เส้นเลย โอเคนะครับเราก็ขีด2เส้นเลย ขีดได้เลยครับ ขีดไปเลย2เส้นตอบเลยครับ 59,246 โอเคนะครับเส้นของคุณอาจจะไม่ตรงเท่าไหร่นะแต่คนนักเรียนต้องให้ตรงนะครับโอเคนะครับข้อที่1ไม่ยากเป็นการบวกจำนวน2จำนวนทบทวนให้กับนักเรียนต่อมาครับมาดูข้อที่2ครับเป็นจำนวน2จำนวนเหมือนกันครับ 35,465 บวกกับ 59,806 ก็เริ่มครับหลักมือเลข3เว้น1นิ้ว5เลข4เลข6เลข5บวกกับ 59,806 ครับ 58,906 ครับ ก็เขียนเลยครับหลักหน่วยเลข6เลข0เลข8หลักพันเลข9หลักหมื่นเลข5นะครับขีดเส้นใต้1เส้น โอเคบวกกันเลยครับ5บวก6ครับเอา6ไว้ในใจ6ไว้ในใจนับเพิ่มมา5นิ้ว6 7 8 9 10 11ตั้ง1ทด1ต่อมาเอาใครบวกกันครับเอา6บวก0ได้6บวก0ได้6ได้6ครับบวก1กลายเป็น7ต่อมา4บวก8ครับ4บวก8เอาใครไว้ในใจเอ่ยเอา8ไว้ในใจ 8
อยากเป็นคนนั้นคนที่เธอรักต้อง
ขออภัยนะครับโอเคนะครับ นะครับเรามาดูต่อมาเลยนะครับเอา4บวก8ครับเอา8ไว้ในใจ8นะครับ8แล้วก็9 10 11 12ครับ ตั้ง2ทด1ครับต่อมา5บวก9ครับ5บวก9เอาใครไว้ในใจครับเอา9ไว้ในใจเพิ่มมากี่นิ้วครับเพิ่มมา5นิ้ว9 10 11 12 13 14 14ตอบ14เลยไหมไม่บวกอีก1ครับ14บวกอีก1กลายเป็น 5ตั้ง5ทด1โอเคต่อมาหลักหมื่นครับ เอาใครไว้ในใจเอ่ยเอา5ไว้ในใจ5เพิ่มมากี่นิ้วครับ3นิ้ว5 6 7 8บวก1กลายเป็น9ครับ โอเคขีดเส้นใต้2เส้นนะครับ โอเคนะ โอเคอ่ะตอบเลยครับ 95,200 271โอเคนี่คือการบวกจำนวน2จำนวนนะครับอ่ะคราวนี้เราจะมาบวกจำนวน3จำนวนบ้างนะครับเรามาทบทวนการบวกจำนวน3จำนวนบ้าง โอเคนะ เรามาทบทวนการบวกจำนวน3จำนวนนะครับ อ่ะการบวกจำนวน3จำนวนนะครับโอเค 34,709นะครับ 34,709 บวกกับ 12,890 บวก 48,998 ครับ โอเคนะครับ เราก็เริ่มนั่นเลยครับ เราก็เริ่มตั้งเลย เราก็บวกทีละคู่ครับเราจะเอาตัวไหนบวกกันก่อนก็แล้วแต่นะครับเอาจะเอาจำนวนที่1บวกจำนวนที่2บวกจำนวนที่3หรืออะไรบวกกันก็แล้วแต่นะครับแต่คราวนี้ แล้วแต่นักเรียนเลยนะครับนักเรียนจะจับคู่ตัวไหนก่อนก็ได้นะครับอ่ะ นักเรียนจะเอาตัวไหนบวกกันก่อนเอ่ย อาจจะเอาตัวที่1กับตัวที่2บวกกันก่อนก็ได้นะครับจำนวนที่1บวกจำนวนที่2เราเขียนเลย 34,709 เดี๋ยวขออนุญาตลบนิดหนึ่งนะ 34,709 บวกเท่าไหร่ครับ 12,890 ก็หลักหน่วยก่อนเลยเลข0เลข9เลข8เลข2เลข1โอเค ขีดเส้นใต้1เส้น ขีดเส้นใต้1เส้นครับต่อมาเอาใครบวกกันเอ่ยเอาหลักหน่วยบวกกันครับ9บวก0ได้9บวก0ได้9 0บวก9ได้อะไรครับ0บวก9ได้9ต่อมา7บวก8ครับ7บวก8เอาใครไว้ในใจเอา8ไว้ในใจ8เพิ่มมา7นิ้ว8 9 10 11 12 13 14 15ตั้ง5ทด1ต่อมา4บวก2เท่าไหร่ครับ4ไว้ในใจ4 5 6บวก1กลายเป็น7 ต่อมา3บวก1ได้4ครับ ขีดเส้นใต้2เส้นไหมขีดเส้นใต้2เส้นไหมครับไม่ต้องขีด2เส้นเพราะไม่ใช่คำตอบสุดท้ายอ่ะเราบวกระหว่างชุดแรกก็คือ1กับ2ไปแล้วอ่ะเหมือนที่ครูทัศน์บอกล้อมรอบไว้เลยครับล้อมรอบไปเลยอ่ะครูทัศน์ล้อมด้วยสีเขียว ล้อมไว้เลย แปลว่าตัวนี้เราบวกเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปทำอะไร อ่ะ นี่คือผลลัพธ์ที่เกิดจาก 34,709 บวก 12,890 ก็กลายเป็น 47,599 เราบวกต่อมาเลยครับบวก 48,998 ออก เริ่มต้นตั้งแต่หลักหน่วยครับเลข 8 เลข 9 เลข 9 เลข 8 เลข 4 ขีดเส้นใต้1เส้นครับ เพราะเป็นตัวบวกโอ้ตายละ ขีดไม่ตรงเลยบวกขีดใหม่นะครับ อ่ะ ปึ๊บ ก็เริ่มเลย9บวก8อะไรครับ9บวก8เอาใครไว้ในใจเอา9ไว้ในใจ9เพื่อมา8นิ้ว9 10 11 12 13 14 15 16 17ตั้ง7ทด1ทดของเราตรงนี้ ไว้บนเหนือวงกลมสีเขียวไหมไม่ต้องนะครับเพราะเราบอกแล้ววงกลมคือเราตัดทิ้งไปเลยเลข1อยู่ตรงนี้ครับเลข1โอเคนะครับเป็น17 9บวก9เอา9ไว้ในใจนับเพิ่มอีก9นิ้ว9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 9บวก9ได้18บวก1กลายเป็น10 9ตั้ง9ทด1โอเคนะครับต่อมา9บวก5ครับ9บวก5 9ไว้ในใจ9 10 11 12 13 14บวก1กลายเป็น10 5ตั้ง5ทด1ต่อมา8บวก7ครับเอาใครไว้ในใจครับเอา8 8 9 10 11 12 13 14 15บวกอีก1กลายเป็น16ตั้ง6ทด1โอเคต่อมา4บวก4ได้ เอา4ไว้ในใจบวกเพิ่มอีก4 4 5 6 7 8บวกอีก1กลายเป็น9ครับ โอเค ขีดเส้นใต้2เส้นเลยเพราะเป็นคำตอบสุดท้าย โอเคตอบเลยครับ 96,597 ครับ โอเคนะครับ 96,597 สำหรับข้อนี้นะครับย้ำนะครับเหมือนที่ครูตั๊ดบอกนะครับเวลาเราบวกการบวกจำนวน3จำนวนอันดับแรกเราจับคู่ก่อนว่าเราจะบวกตัวไหนก่อนเป็นอันดับแรกถ้าเราบวกตรงนั้นเสร็จนะครับคำตอบที่ได้มายังไม่ใช่คำตอบสุดท้ายเราต้องเอาคำตอบสุดท้ายนั่นแหละครับคำตอบเมื่อกี้แหละที่บวกจับคู่นั้นไปบวกกับจำนวนตัวสุดท้ายที่เรายังไม่ได้เลือกทีมข้างต้นเราก็มาบวกกับผลลัพธ์ตรงนี้นะครับก็จะกลายเป็นคำตอบสุดท้าย คู่ไหนที่เราบวกเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าเรากันลืมวงกลมเอาไว้เลยนะครับว่าเราบวกเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือถ้าตามตัวอย่างก่อนหน้านี้ก็คือจะแบ่งเป็น2ฝั่งนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่นักเรียนได้เลยนะครับโอเคครับมาดูอีกหนึ่งข้อสำหรับการบวก3จำนวนนะครับก็คือ 45,298 บวกกับ 1,896 และบวกกับ 23,796 อ่ะ ตัวเลขที่ 1 เราจะบวกตัวไหนอีกเอ่ยอาจจะไปบวกกับจำนวนที่ 3 ก่อนก็ได้ครูตัสจะบวกตัวนี้ก่อนและตัวนี้ไว้ตัวสุดท้ายก็ได้ไม่ผิดนะครับก็เริ่มเลย 40,000 เว้น 1 นิ้ว 5,000 1 นิ้ว 298 บวกกับ 23,796 ครับเอาตัวนี้มาบวกกันก่อน ปึ๊บ เริ่มตั้งแต่หลักหน่วยครับเลข 6 เลข 9 เลข 7 เลข 3 หลักหมื่นก็คือเลข 2 ขีดเส้นใต้ 1 เส้นครับ ปึ๊บ ต่อมาเอาใครบวกกันเอ่ยเอา8บวก6เอาใครไว้ในใจครับเอา8ไว้ในใจ8เพิ่ม6นิ้ว8 9 10 11 12 13 14ตั้ง4ทด1ต่อมา9บวก9ครับ หลายคนคุ้นเคยและหลายคนเริ่มชินแล้วเพราะเมื่อกี้ก็9บวก9 9บวก9ได้18บวก1กลายเป็น19ตั้ง9ทด1ต่อมา7บวก2ครับลองบวกเองซิ7บวก2ได้7บวก2ได้9ครับ7บวก2ได้9บวก1กลายเป็น10ตั้ง0ทด1 5บวก3เราต้องฝึกเลยนะตัวเลขไม่ได้เยอะจนเกินไป5บวก3ได้8ครับบวก1กลายเป็น9ต่อมา4บวก2ได้ อะไรเอ่ย4บวก2ได้6ครับ โอเค แปลว่าจำนวนที่1กับจำนวนที่2บวกกันเสร็จได้ยังครับบวกกันเสร็จแล้วคำตอบก็คือ 69,094 เป็นคำตอบสุดท้ายไหมไม่ใช่คำตอบสุดท้ายนะครับในเมื่อคู่แรกก็คือจำนวนที่1กับจำนวนที่2บวกกันเสร็จเรียบร้อยแล้ววงกลมเอาไว้เลยกันลืมนะครับว่าเราบวกเรียบร้อยแล้วเอาวงเอาไว้ อย่าไปยุ่งกับวงกลมนี้เด็ดขาด โอเคต่อมาครับเอาคำตอบที่ได้จาก คู่แรกที่บวกกันเอาจำนวนนี้แหละครับไปบวกกับ 1,000 ไปบวกกับแป๊บนึงนะครับ บวก 1,896 ครับหลักหน่วยก็คือเลข6ครับหลัก10เลข9เลข8แล้วก็หลักพันเลข1หลักหมื่นมีเลขไหม หลักหมื่นไม่มีเลขจริงๆแล้วก็คือเลข0จะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้นะครับ ขีด1เส้นเพราะเป็นตัวบวกขีด1เส้นครับปึ๊บ ต่อมาเริ่มแต่หลักหน่วยบวกกันครับ4บวก6เอาแค่ในใจเอา6ไว้ในใจเพิ่มมา4นิ้วได้เท่าไหร่เอ่ย4บวก6ได้เท่ากับ10ตั้ง0ทด1เห็นไหมครับตัวทดจะอยู่ตรงนี้จะไม่ไป จะไม่ไปมั่วอยู่กับวงกลมเขียวด้านบนเลยอ่ะ9บวก9 9บวก9 9บวก9กลายเป็น18บวก1กลายเป็น19ตั้ง9ทด1 0บวก8ครับ0บวก8อะไรบวกอะไรบวกกับ0ก็ได้ตัวมันเอง0บวก8ก็ได้เท่ากับ8บวก1ก็เลยกลายเป็น9 9บวก1ต่อครับหลักพัน9บวก1ได้10ตั้ง0ทด1 6บวกกับว่างว่างตรงนั้นก็คือเลขอะไรเลข0 6บวก0ได้6มีตัวทดอยู่1กลายเป็น7โอเคเป็นคำตอบสุดท้ายครับขีดเส้นใต้2เส้น1เส้น2เส้นข้อนี้ตอบเลยครับ 70,990 โอเคนะครับสำหรับตัวอย่างในวันนี้ก็จะเป็นการทบทวนการบวกจำนวน2จำนวนแล้วก็การบวกจำนวน3จำนวนที่มีผลลัพธ์ไม่เกิน 100,000 นะครับเดี๋ยวเปิดมาวันที่14มาเจอกันนะครับทางครูตั๊กก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดอีกครั้งหนึ่งเป็นการทบทวนความรู้ให้กับนักเรียนนะครับและอย่าลืมนะครับก่อน ที่จะ ทำแบบฝึกหัดทบทวนนะครับอย่าลืมทุกครั้งฝึกทำสูตรคูณคิดคล่องด้วยโอเคนะครับสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ